สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ TK Talk Talk EP ที่ สาม นะครับ หลังจากที่เราเถียงกันมานานก่อนหน้านี้ แล้วก็ถูกด่าไปนะครับ โดยเฉพาะไอ้แว่นหรือว่า ที เค นั่นเองนะครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนต้องเรียกว่าไอ้แว่นวะคุณเคืองไหมเวลามีคนเรียกว่าไอ้แว่นเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจเลย ไม่ก็ถอดแว่นแล้วเขาก็ไม่เรียกว่าแว่นละจบ
อ๋อเหรอแต่ผมมีความรู้สึกว่าการที่คนแบบถ้าผมเป็นคนใส่แว่นแล้วผมถูกเรียกว่าไอ้แว่นน่ะเหมือนมีความโดนเหยียดอะไรสักอย่างอะแบบ
จริงเหรอ
อ่ะคำว่าไอ้อะมึงเข้าใจไหมเหมือนคำคำว่าไอ้เนี่ยมันแบบมันพูดสำหรับคนที่แบบว่าเอาไว้ด่าเหมือนแบบไอ้สัตว์อย่างเงี้ยมึงแล้วไอ้แว่นคือกูเลยงงว่าคำว่าแว่นนี่แม่งคือมันผิดยังไงวะแค่กูใส่แว่นไอ้สัตว์
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ อืม ถ้าโดนถ้าโดนตั้งแต่เด็กก็อาจจะแบบมีมีปมอะไรสักอย่างนะแต่แบบ
เออ
พอพอเพิ่งเริ่มมาใส่ตอนมหาลัยก็แบบไม่ใช่ก็ก็โตโตกันแล้วไม่ได้คิดอะไรมาก
แต่กูมีความรู้สึกว่าการเรียกไอ้แว่นน่ะมันดูไม่สุภาพว่ะมันนี้อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะท่านผู้ชมไหนใครที่ใส่แว่นหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงช่วยบอกทีครับผมแค่รู้สึกว่าแม่งทำไมเวลาคอมเมนต์แม่งเวลามาด่า ที เค ต้องมาแบบไอ้แว่นแม่งนู่นนี่นั่นนี่คือแบบ what the fuck มึงแค่
มันมันเรียกง่ายไงถ้าเรียกว่าไอ้ไอ้หล่อเรียกว่าไอ้หล่อได้ปะ
ใช่เหรอวะ ไอ้ที่แต่เราไม่หล่อไงประเด็นคือเราไม่หล่อไงพูดถึงประเด็นของคลิปนี้กันหน่อยดีกว่านะครับนั่นก็คือเรื่องของ เอ็ม วี พี นั่นเองครับเนื่องจากในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามีผู้ท้าชิง เอ็ม วี พี ค่อนข้างแบบว่าเยอะมากๆนะครับอาจจะเรียกได้ว่าเยอะที่สุดในรอบสิบปีเลยวะอ่าสำหรับคุณคุณว่า
อืมคือคือ ผมผมคิดว่ามันค่อนข้างจะสูสีมากกว่าคือแบบมันมีหลายคนที่ทำผลงานได้ดีและเยอะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือมันก็มีเรื่องของหลายๆคนบาดเจ็บด้วยมันก็แบบพอจะแบบพอมีคนนึงเริ่มจะแซงแล้วแม่งก็เจ็บกลับมาแล้วก็มีคนนึงก้าวขึ้นมาอีกก็เลยแบบเออมันมีหลายๆคนที่ดูแบบเออคนนี้แม่งก็มีโอกาสจะได้เหมือนกันนะเออ
อืม อืมอืม อืม อ่าอ่าอ่า อันนี้อันนี้ผมขอ list เฉพาะคนที่มีสิทธิ์ที่น่าจะได้ เอ็ม วี พี นะครับ อันนี้ยังไม่ได้เรียงลำดับนะ ก็จะมีทางด้านของนิโคลาโยคิชนะครับ
อือฮึ
มีทางด้านของโจเอมบีนะครับ มีสตีเฟนเคอร์รีนะครับ จานิสแอนเตโตคอมโปนะครับ เจมส์ฮาร์เดนจริงๆก็กำลังมานะ แต่ว่ามาเจ็บเฉยๆนะครับ
อืม
คริสพอลเองก็มีสิทธิ์เหมือนกัน รวมไปถึงเลบรอนเจมส์ครับอ่าถ้าพูดถึงเลบรอนเจมส์เนี่ย
อืม
ถ้าเอาสถิติเฉพาะตอนที่เขายังไม่เจ็บเนี่ยเขาก็ดีมากๆนะครับ
อืมอ่ะเอาเอานิโคลาโยคิชก่อนนะพวกเนี้ยรางวัลพวกเนี้ยเวลามาตัดสินใจอะไรกันอ่ะสิ่งแรกที่คนจะดูกันเลยคือเรื่องสถิติที่แบบนับง่ายๆเลยแต้ม
อ่า
rebound assist
สถิติส่วนตัวนะ
อ่าสถิติส่วนตัวสถิติแบบนับง่ายๆโง่ๆเลยแบบเกมหนึ่งดูไปดูเอ่อไปดู
อันนี้สถิติส่วนตัวอ่ะ
box score แล้วมันมีอะไรบ้างซึ่งโยคิชก็มีทั้งแต้ม rebound assist อยู่น่าจะอยู่ top สิบเกือบหมดเลยอ่าถ้าแต้มอยู่อันดับที่ถ้าแต้มทั้งหมดนะแบบแต้มที่ทำได้ทั้ง season อยู่อันดับที่สอง
อืมเฮ้ยสองเหรอ
ไม่ไม่แต้มทั้งหมดที่ทำไง
อ๋อต้องที่ทำในใน
ที่ทำแบบไม่ไม่ได้เฉลี่ย
ในฤดูกาล
อ่าตัดไปก็ได้นะ
อ่าไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ถ้าถ้าแต้มทั้งหมดที่ทำแบบแต้มทั้งหมดที่ทำอ่ะที่แบบไม่ได้เฉลี่ยต่อเกมแต้มเขาก็อยู่อันดับที่สิบของลีกตอนนี้แต้มเฉลี่ยต่อเกมอะนะอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกอะไรอย่างนี้
อ๋ออ่านะอ๋อ อืมอืมอืม ค่าเฉลี่ยเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ยี่สิบหก นะครับแต่ว่าถ้าหากว่านับแต้มโดยรวมที่ทำทั้งฤดูกาลเนี่ย
อืม
อันเนี้ยไปอยู่ที่อันดับที่ไหน
อยู่อันดับที่สอง
เราต้องแยกก่อนนะท่านผู้ชมนะ ระหว่างแต้มเฉลี่ยต่อเกมกับแต้มที่ทำทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางคนที่แต้มเยอะกว่าอย่างเช่นโจเอมบีตอนเนี้ยมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มอยู่ที่ สามสิบ แต้มต่อเกม
อืม
แต่ว่าเขาเล่นน้อยกว่าทางด้านของนิโคลาโยคิชเยอะพอสมควรครับ คือนิโคลาโยคิชเล่นในฤดูกาลนี้เนี่ยยังไม่พักเลยสักเกมนะครับ
อืม
คือเล่นทุกเกมเลย
ใช่
มันก็จะเล่นไปแล้วทั้งหมดกี่เกมวะ
มีห้าสิบหกมั้งห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดถ้ารวมเกมเมื่อเช้าก็น่าจะห้าสิบเจ็ด
เป๊ป เฮ้ยมึงชัวร์ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เป๊ะสัส
ไอ้เหี้ยมึง
ผมทำการบ้านมาพร้อมอ้าว
ห้าสิบแปดเกมเอ้ย
เพิ่งเพิ่มของเมื่อเช้าอีกเกมนึง
ทำเป็นแอคไอ้สัสเลย แต่ว่าในในขณะที่ทางด้านของโจเอมบีเนี่ยเล่นเพียงแค่ สี่สิบเอ็ด เกมครับ เพราะว่าเขามีการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูเปรียบเทียบนะ เออคนที่เล่นเกมเยอะกว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะทำมีค่าเฉลี่ยต่อเกมน้อยกว่านะครับอ่ะเพราะว่าตัวหารมันเยอะกว่าถูกไหม
อืม อืมแต่ท้ายสุดแล้วคือนิโคลาโยคิชเนี่ยไม่ว่าจะแต้มหรือสถิติอื่นๆที่ทำทั้งหมดหรือเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่อันดับต้นๆของลีกหมดเลยอย่าง
อืม อืม
rebound เนี่ยอยู่อันดับที่ เก้า ของลีก สิบเอ็ด ครั้งต่อเกม ไปดู assist อีกก็อยู่อันดับต้นๆ อยู่อันดับ top ห้าก็อยู่ที่ประมาณ แปด ปลายๆ เกือบ เก้า เหมือนกัน
แปดจุดแปด ครั้งต่อเกม
เฮ้ย คุณก็แม่นแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
แหมชัวร์ไงชัวร์ชัวร์เหี้ยเปิดอยู่เนี่ยไอ้แต่มึงไม่อ่านนะนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับด้วยสถิติที่มันสูงแทบทุกอย่างเลยนะแล้วมันก็เกือบจะเป็น triple double ด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งสามแต้ม
อืมสามแต้มนี่ยิงเอาเอานี่ตอนนี้คือแบบยิงดีที่สุดเท่าที่เคยเล่นมาใน เอ็น บี เอ ตลอดตอนนี้ก็อยู่เหนือกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ดนะ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะว่าปกติแล้วเนี่ยการยิงสามคะแนนนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วคือจะอยู่ในประมาณเกรด B บวก
อืม
ถ้าสมมุติ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ก็อยู่ประมาณ A แต่นี่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็น A บวกไปแล้วนะ แล้วมาดูของสตีเฟนเคอรีเนี่ยสามแต้มที่บอกว่าแม่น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 เนี่ยก็อยู่ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะหมายความว่าเห็นไหมเปอร์เซ็นต์มันต่างกันนิดหน่อยโอเคบางคนอาจจะบอกว่าใช่สิก็เคอรี่มันยิงเยอะกว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ต้องมาดูตำแหน่งในการเล่นนะครับแล้วก็วิธีการเล่นที่เออพอพอพอทางด้านของโยคิชทำได้ขนาดนี้มันเลยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ครับ
อืม อืม อ่ะพอพูดถึงเรื่องการยิงแล้วเนี่ยนอกจากการยิงแบบระยะสองคะแนนสามคะแนนแล้วเนี่ยปัญหาส่วนใหญ่ของผู้เล่นตัวใหญ่ๆนะบางคนก็คือมีปัญหาเรื่องการยิงลูกโทษซึ่งอ่ะเนี่ยโยคิชก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นยิงอยู่ที่
อืม อืม อ่า
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าดีมากแล้วดีมากแล้วถ้าไปดูในเรื่องตัวผู้เล่นของเดนเวอร์อีกด้วยเนี่ยโยคิชแม่งลงเล่นทุกเกมจริงๆนะแต่อ่ะผู้เล่นคนอื่นจามอล
เออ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  อืม
เมอรี่อย่างเงี้ยแม่งเจ็บไปหายไปตลอดทั้งซีซั่นแล้วตอนแรกเขาก็นึกว่าเดนเวอร์นี่ฟอร์มจะตกแล้วอ้าวกลับกลายเป็นว่าเออก็ยังชนะได้เรื่อยๆตลอดอีกด้วย
อืม เออ อืม อืม ใช่ก็ยังชนะเรื่อยๆนะ
นี่วิลบาร์ตันก็เจ็บอีกคือมันแบกตลอดอ่ะนิโคลาโยคิชก็ก็เป็นเป็นข้อที่อาจจะเรียกได้ว่าช่วยให้ได้
อืม
เอ็ม วี พี มากที่สุดในปีนี้แหละ
อันนี้ที่เราพูดในเชิงตรงนี้เนี่ยเพราะว่าผมอยากจะมาพูดถึงฝั่งเคอรี่บ้างที่ผมเนี่ยรู้สึกว่า เอ็ม วี พี ควรจะไปอยู่กับเคอรี่เพราะว่าช่วงนี้เขาฟอร์มฮอตมากคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปีนี้ต้องบอกว่า Golden State Warrior เป็นทีมที่ผมขอใช้คำว่าห่วยแล้วกันคือมันไม่ดีเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นแอนดรูว์วิกกินนะครับเอลลี่อูเบลคือแบบ what the fuck มึงเล่นอะไรของมึงวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกว่าเคอรี่มันเด่นมากๆถึงแม้ว่าทีมเนี่ยจะเล่นเหงาถ้าใครไปดูไฮไลท์หรือว่าได้ดูเกมเต็มนะครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยลูกแต่ละลูกที่เคอรี่เล่นเนี่ยมันไม่ใช่ลูกเล่นง่ายๆนะอ่ะอย่างเมื่อก่อนตอนที่ได้ เอ็ม วี พี สองสมัยบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็นี่ไงทีมแม่งโกงไอ้เหี้ยมึงแม่งหาพื้นที่ว่างใจใจแค่ยิงอย่างเดียวแต่ผมว่า ในฤดูกาลนี้มันเป็นบทพิสูจน์ของเคอรี่เลยครับว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใช้แค่ระบบ spacing อย่างเดียว
อืม
คือถ้าใช้ skill ส่วนตัว คือแบบแม่งความสามารถส่วนตัวเขาก็สามารถทำได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราเห็นก็คือไม่ใช่แค่ยิงสามแต้มนะ จริงๆ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเคอรี่ยิงสามแต้มอย่างเดียวการเข้าหาห่วงการหาพื้นที่การสร้างจังหวะให้เพื่อนเคอรี่ในปีนี้ก็ทำได้ดีมากๆครับ แล้วผมเชื่อว่าถ้าทีมแม่นกว่านี้ ถ้าเพื่อนร่วมทีมแม่นกว่านี้ เขาน่าจะมีสถิติ assist ที่เยอะกว่านี้ครับ
อืมอ่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเห็นมาตลอด จริงๆ เราเห็นมาตลอดนะสำหรับเคอรี่อ่ะแต่เรามัวแต่ไปโฟกัสเรื่องการยิงสามแต้ม
อืม
ก็คือการการเลี้ยงลูกการสร้างพื้นที่ด้วยตัวเองอย่างที่บอกมีการเลี้ยงลูกการ
อืม ครับ
cross over อ่าแม้ว่าจะเจอประกบสองประกบสามประเด็นคือปีเนี้ยมันยิ่งชัดเพราะว่ามันไม่มีตัวให้ไปดึงตัวประกบแล้วมันเห็นชัดเจนมากขึ้นแล้วแบบกลับกลายเป็นว่ายิ่งพอโดนลุมมากขึ้นในช่วงสองในช่วงเดือนที่ผ่านมามันยิ่งแบบยิ่งทำแต้มกับมีประสิทธิภาพเยอะขึ้นอีกคือมันก็โดดเด่นออกมาจริงๆอย่างที่บอกในช่วงเดือนที่ผ่านมา
เออเออใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ อืมจริงๆแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าเคอรี่เนี่ยน่าจะสามารถทำแต้มได้เยอะกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปนะครับ เพียงแต่ว่าอย่างที่เราเห็นกันในข่าวนะครับ ก็คือสตีฟเคอร์เนี่ยก็จะโฮเอาไว้ คือจะพักไว้แบบสมมุติว่าแต้มมันขาดแล้วในช่วง quarter สามหรือช่วงต้น quarter สี่ก็จะพักให้เคอรี่ไม่ต้องลงเล่นเยอะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้บาดเจ็บ แต่ถ้าสมมุติว่าเอาเต็มประสิทธิภาพอย่างวันนั้นที่ยิงสามแต้มลงเยอะๆยิงสามแต้มลงไปกี่ลูกน่าจะสิบลูกนะครับ
สิบกว่าอ่ะ
สิบลูกแล้วสตีฟเคอร์ก็บอกให้พัก ทั้งๆที่ยังเหลือเวลาอีกประมาณหนึ่ง quarter คือ quarter ที่สี่ quarter สุดท้าย ซึ่งถ้าหากว่ายังลงต่ออีกผมผมเชื่อว่าอาจจะมีแบบ สิบสาม ลูก สิบสี่ ลูกในหนึ่งเกมก็เป็นไปได้นะครับ และไหนจะเรื่องของสถิติในการยิงสามแต้มติดกันอีกนะครับอ่าไหนคุณลองโซโล่มาสิคุณหาข้อมูลมา
อ่ะ อ่ะคือช่วง สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยก็เห็นแหละเห็นไฮไลท์แม่งทุกวันเรื่องการยิง
อืม อืม
สาม แต้มของสตีเฟนเคอรีที่ยิงลง สิบ ลูกขึ้นไปในเกม
อืม
ถ้าเกมเดียวเอาจริงๆเกมเดียวแม่งก็โคตรมหัศจรรย์แล้วนะ
ใช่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 
แต่นี่คือในช่วง สิบ วันที่ผ่านมาเคอรี่แม่งทำไป
เออ
สี่ เกม ซึ่ง สี่ เกมที่ทำไปได้ในช่วง สิบ วันที่ผ่านมาเนี่ยมันเยอะกว่าผู้เล่นคนอื่นๆทั้งลีกตลอดประวัติศาสตร์ของทั้งลีกเนี่ย
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะฤดูกาลนี้นะ
ไม่ใช่เฉพาะฤดูกาลนี้ไม่ไม่ใช่เฉพาะ
เปรียบเทียบกับทั้งประวัติศาสตร์ เอ็น บี เอ เลยนะ
ไม่ไม่มีใครที่ทำได้ที่ที่ยิงสามแต้มลงสิบลูกขึ้นไป
อืม
มากกว่าสี่เกมนอกจากเคลย์ทอมสันคนเดียว
เออ
เคลย์ทอมสันเคยยิงได้แค่ห้าเกมตลอดทั้งการเล่นอาชีพนะแค่ห้าเกมเท่านั้นแต่เคอรี่แค่สัปดาห์เนี้ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทำไปสี่เกมละ
อืม อืม เออ แล้วตลอดการเล่นอาชีพของสตีเฟนเคอรีเท่าไหร่
อ่ะก็ยี่สิบอ่ะก็แบบนำขาดแล้วคงไม่มีใครตามทันละยี่สิบเกม
ยี่สิบเท่าไหร่คุณชัวร์ชัวร์ป่ะเนี่ย
ไม่ชัวร์แหละ
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาว่าจ้าว่าเราเป็นติ่งก็ได้เสียว่าเรื่องไม่จริง และผมอยากจะบอกอย่างนึงก็คือสถิติในเดือนเมษายนนี้นะครับ เดือนแห่งสงกรานต์ที่เราไม่ได้เล่นน้ำกันเนี่ยนะฮะ คือสตีเฟนเคอรีนะครับ สามารถทำแต้มเฉลี่ยได้สูงถึง สี่สิบจุดแปด แต้มนะครับ แล้วก็ field goal เนี่ยสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังมีอีก หกจุดสอง rebound กับอีก สี่จุดสี่ assist ครับ เรียกได้ว่าเดือนนี้เนี่ยเป็นเดือนทองเป็นเดือนปีทองของเขาเลยนะ เนี่ยแล้วทำไมสตีเฟนเคอรีถึงไม่สมควรได้ เอ็ม วี พีมันทำได้เยอะขนาดนี้
อ่ะ
ทีมมันก็ต้องแบกใช่ไหมถ้าสมมติทีมดีชนะแล้ว
ก็นี่เราเราดูกันในช่วงรอบเดือนที่ผ่านมา ซึ่ง
อ่า
คิดว่าทุกคนก็ยอมรับว่าแม่งสุดยอดจริง แต่มันไม่ได้แข่งกันแค่เดือนที่ผ่านมา
อืม
นี่มันแข่งกันมาตั้งแต่ธันวานี่แข่งแข่งกันมาตั้งแต่ธันวา
อ่า หลายเดือนแล้วแหละแล้วเออ
ช่วงสี่เดือนก่อนหน้านั้น ถามว่าห่วยไหมก็ไม่ได้ห่วยหรอก แต่ก็คือ มันก็โดดโดดมาโดดมาแค่เดือนเดียวอะ
ก็เฉยๆ แต่เมจิกจอห์นสันเนี่ย ถึงก็ออกมาชมเลยนะเว้ยว่า เนี่ยสตีเฟนเคอรี่มาสมควรได้ เอ็ม วี พี เล่นขนาดนี้ ไม่มีใครทำได้ขนาดนั้น
กูเห็น กูเห็นเมจิกจอห์นสันแม่งชมทุกคนเลย วันละทวิตวันละทวิตไปเรื่อย
เมจิกจอห์นสันนะ ชมแม่งโจคิกก็เคยชม
ชมหมด
ชมหมด เอ็มบีดก็เคยชมเปล่าวะ
ชมหมดแหละมันก็อารมณ์แบบว่าสามคนนี้ควรได้รางวัล
เออ
เอ็ม วี พี กันหมดเลยอะไรมันนี้วาน่วานแหไปก่อน่อ่ะ
แต แต แต่เมจิกจอห์นสันชมเคอรี่เยอะสุดนะครับ อันนี้แซวอันนี้แซวเฉยๆถ้าหากว่าอย่างที่ ที เค บอกไปนะครับ ถ้าหากว่าดูที่ข้อมูลแย้งเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าเคอรี่เนี่ยที่เด่นแบบระดับ เอ็ม วี พี ที่แบบฉีกขาดจริงๆก็จะมีแค่เดือนนี้เดือนเดียว แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถามว่าผลงานแย่ไหมก็ไม่ได้แย่แต่ว่ามันเฉยๆมากกว่าครับมันเฉยๆมากกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ทาง Golden State Warriors อาจจะยังมีความหวังกับ Andrew Wiggins กับอูเบรอยู่ ตอนนี้น่าจะแบบสิ้นหวังแล้วก็เลยแบบเคอรี่ไปมึงใส่เลยยิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แล้วอย่างเคอรี่ก็ออกมาบอกเองด้วยว่าแบบเออเขาก็รู้สึกนะว่าตัวเองคือ เอ็ม วี พี แต่ท้ายสุดแล้วถ้าไม่ได้เขาก็เข้าใจอ่ะ
อืม เออเพราะเพราะถ้าหากว่าเอาความรู้สึกตอนนี้นะ
เออ
ฟอร์มตัวเองตอนนี้คือเขาเป็น เอ็ม วี พี แน่ๆแหละแต่ถ้าหากว่าดูแบบภาพรวมแบบตั้งแต่เริ่มฤดูกาลมาเนี่ย
อืม
ผมว่าเคอรี่ก็น่าจะรู้ตัวนะครับว่าเออฟอร์มของเขาเนี่ยมันไม่ได้สม่ำเสมอขนาดนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่เราเห็นสถิติที่ที่ที่เป็นตัวการทำแต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่อายุมากกว่า สามสิบสาม ปี แล้วสามารถทำได้ สามสิบ แต้มติดต่อกันตอนนี้เคอรี่ก็สามารถทำลายสถิติเป็นผู้เล่นที่มากที่สุดแล้วนะครับอ่าผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น สิบเอ็ด เกมไหม
อืม
เออ
จำไม่ได้เลย
สิบเอ็ด อันนี้ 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 อันนี้จากความจำผมนะครับ คือ สิบเอ็ด เกม แต่คนที่รองลงมาก่อนหน้านี้ที่เป็นแชมป์ก่อนหน้านี้คือโคบี้ไบรอันนะครับ ที่ทำได้ สิบ เกมติดนะครับ แล้วก็รองลงมาอันดับที่สามนะครับ ก็จะเป็นไมเคิลจอร์แดนนะครับ ที่ทำได้ เจ็ด เกมติดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นั่นเองครับโอ้เป็นไง
คุณก็คุณก็แม่นเหมือนกันนะไอ้ยา
เป็นไงนี่ไม่ได้ดูข้อมูลเลยนะ นี่ความจำล้วนๆล้วนๆ
ไอ้ยา
แต่ว่าไอ้ตัวการทำแต้มนี่นะครับท่านผู้ชมครับ มันก็มีข้อถกเถียงที่เขาแบบว่าเหล่าบรรดา hater ดีกว่าเรียกว่า hater ไม่ใช่ผมนะ ผมไม่ได้ hater คุณก็รู้ว่าผมมันติงอ่ะโคเดน
เออ ออกจะรักขนาดนี้
เออ what the fuck is that นะครับ มันมีนี่การทำแต้มสูงสุดในอ่าสี่สิบฤดูกาลของ เอ็น บี เอ นะครับ ก็คือท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ นี่คือการทำ สามสิบ แต้มติดต่อกันสตีเฟนเคอรีสามารถทำได้ติดต่อกัน สิบเอ็ด เกมนะครับไมเคิลจอร์แดนก็ สิบเอ็ด เกมชาคิลโอนีล สิบเอ็ด เกม แต่คนที่สามารถทำได้ติดต่อกันมากที่สุดคือเจมส์ฮาร์เดนไอสัตว์ สามสิบสอง เกม คือแม่ง คือถ้าสมมุติว่าเราย้อนกลับไปดูเจมส์ฮาร์เดนในสมัยที่เขาได้ เอ็ม วี พี ใช่ไหมฤดูกาล สองพัน สิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ย เอาจริงฟอร์มของฮาร์เดนณตอนนั้นนะ กับฟอร์มของเคอรี่ณตอนนี้ก็ไม่ได้ต่างกันมาก สามสิบ แต้ม สามสิบสอง เกมติดนะมึง
อืม
สามสิบ แต้ม
แล้วประเด็นคือทีมทีมตอนนั้น Houston Rockets ก็ถือว่าเป็นทีมที่ชั้นนำของฝั่งตะวันตกด้วย
เออ
ก็คือรักษาสภาพของทีมได้ด้วย
เออ
โดยขณะที่ตัวเองก็ทำผลงานได้ดีควบคู่กันไป
ใช่ใช่ นี่ยังไม่นับ assist นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการทำแต้มเยอะๆของเคอรี่ณตอนนี้เนี่ยผมต้องเรียกว่ามันเป็นร่างทองของเขาจริงๆแหละ มันดีมากจริงๆแหละ มันดี ผมคิดว่าอาจจะเป็นฟอร์มที่ดีที่สุดตั้งแต่เคอรี่เคยเล่นมาเลย คุณคิดว่าไง
อืมคือถ้า
ผมว่าอาจจะดีกว่าตอนได้ เอ็ม วี พี สองสมัยอีกนะ
ก็ถ้าจับมาแค่เดือนนี้เดือนเดียวจริงๆนะอ้าว
อ่าถ้าเดือนนี้เดือนเดียวนะ
เดือนนี้เดือนเดียวจริงแม่งเป็น เอ็ม วี พี ได้เลยของเดือนนี้แต่ถ้าถามว่าอ่ะเรายุบรวมสี่เดือนที่รวมมามันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องหารเฉลี่ยไง
เออ ใช่ใช่ ก็ยังก็ยังแต่ว่าไม่แน่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเคอรี่ยังเป็นอย่างนี้ในเดือนหน้าจนจบฤดูกาลเนี่ย ผมว่าก็อาจจะมีสิทธิ์แซงโยคิชเหมือนกัน
อืม
อ่าทีนี้เรามาดูอันดับที่ สาม ดีกว่านะครับ นั่นก็คือโจเอล เอมบีดนั่นเองครับ
อืมถามว่าโจเอล เอมบีดอย่างที่พูดไปตอนต้นก็คือทำแต้มดีจริง สามสิบ แต้มต่อเกม rebound ก็ดุทำแต้มก็มีประสิทธิภาพ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ ปลายๆห้าสิบกลางๆปลายๆยิง
อ่า เนี่ยคุณ
สาม แต้มก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยห้าสิบปล่อยแบบไม่ไม่ทำข้อมูลมา ดูผมเห็นไหมไมเคิลจอร์แดนเจ็ดเกมติดในปี
ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกอ่าเนี่ย
ไอ้เหี้ย
What the hell bro?